เบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลยครับคนนี้ครับ สนุกแน่นอนครับยี่สิบสี่กับสามสิบแปดครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลง
แต่ดูเหมือนว่าน่าจะเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นมาแล้วครับดูยังปราดเปรียวว่องไวครับ โอ้โหจิ้มขวาสวยครับลูกนี้
อ้าวครับไม่กลัว นี่ครับซ้ายแย่ไป
มาแลกแบบไม่กลัวฟ้าสีทองนะครับในขณะที่ฟ้าสีทองก็เป็นมวยประเภทบุกครับ
ไม่กลัวก็สนุกดิจิ้มขวาเลยครับเอาครับ ครูมวยเทรนเนอร์ของสโสภิตยุคต้นๆเลยครับ
โอ้โห แม่พยายามใช้ร่างกายปะทะเบียดเลยครับฟ้าสีทอง
ห่วงสวยไม่ห่วงเวอร์ไม่ห่วงเจ็บนะครับ
โอ้
โอ้โห
ย แม่ฟันแต่ละทีนี้ได้ลุ้นได้เสียวเลยครับ
นั่นแหละครับ ยุคสมัยเปลี่ยนไปครับเพิ่มแสงสีเสียง เพิ่มความสนุกมากขึ้นครับดึงดูดเยาวชนคนรุ่นใหม่เข้ามาเอาใส่กันต่อครับคุณมรุต
ไม่กล้าปะทะนะครับโอ้ยเจอบัดขวาครับ
โอ้ย
พยายามเดินตัดเวทีให้แคบแล้วก็บวกหมัด
โอ้ยโดนเหมือนกันครับฟ้าสีทองโดนขวาบวกเข้าไปเอาครับ มันแล้วครับโอ้ซ้ายเข้าครับลูกนี้แทงซ้าย แม่มวยขวาแต่ว่าซ้ายหน้าโยกจิ้มขวาแทงซ้ายเอาดัดโยนเข่าลอยโอ้โห
นี่ดูเหมือนว่าจังหวะนี้จะเข้าที่เข้าทางแล้วเลยครับโอ้โหแต่ว่าไอ้บวกหมัดครับ
กล้าแลกกล้าสวนนะครับมีเรียม
ถึงวงในแล้วครับโอ้โหตีเข้าไปครับเข่าซ้ายอัดเข้าไป
คนไทยนี่เน้นตีเข่าครับ เกมการสอนมันคนละอย่างกันครับ เขากระหายในชัยชนะครับแต่ว่าเราต่อยนี่เพื่อเลี้ยงชีพนะครับ สองคนนี้มาร่วมกันครับน่าจะเป็นหนึ่ง ดึงศอกกลับมา ไม่เข้าโฟกัสครับ
โอ้โหตอนนี้กำลังเมามันเลยครับฟ้าสีทองครับ ยุบไม่ยุบเลยครับตอนนี้ไม่เรียมซาบอด
เก้าเก้าเก้ามาแทงไม่ได้ครับเจอหมัดนี่ครับแทงไม่ได้เอาครับก็ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันมายาวนานโอ้
โอ้โห
ยโดนหน้าครับมา เกือบไปครับดีว่าเป็นปลายปลายทาง
ครับเข้ามาถึงยกที่สามแล้วล่ะครับ ไม่หนีนะครับยกนี้ครับมิเรียมซาบอดครับเดินบี้เข้าหาเหมือนกันครับแบบนี้ฟ้าสีทองชอบสิครับ ไม่ต้องเหนื่อยที่จะไล่ เกาะติดอีกแล้วเกาะติดโอ้โห
โอ้โหลูกทีเด็ดลูกนี้แหละครับ
ใจดี
เป็นมวยขวาแต่ว่าแม่แทงซ้ายหน้านี่เก่งมากครับ
นี่ครับแข้งซ้ายหน้าเขาสะบัดตลอดนะครับฟ้าสีทอง
ยังเฟิร์มอยู่นะครับนี่ผลพวงของการออกกำลังกายครับในรูปแบบของมวยไทย แข็งแรงมากครับ
โอ้โหเจอบัดขวาของฟ้าสีทองครับลุยเข้าไป อือหือ
โอ้ต้องสู้หกยกไลให้เลยครับทั้งคู่สุดยอดครับ
ช่องแปดต้องบอกว่าเป็นผู้บุกเบิกเลยนะครับเอามวยหญิงมาต่อยออกตู้ครับให้ได้ดูกัน
นี่ครับต้องส่งเสริมกันแบบนี้ครับต่อยอดมาตั้งแต่ตัวเล็กๆน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยได้ถูกประโยชน์นะครับหมุนเลยหมุนเลยเอา
อ้าวอ้าวออกมาอีกแล้ว โอ้โหตอนนี้ครับต้องล็อกตีเลยนะครับฟ้าสีทองดูเหมือนว่าเรี่ยวแรงเริ่ม
ทั้งคู่ครับ มิเรียมซาบอตก็อึดจริงๆอ้าวโดนตบซ้ายเข้าไปครับเต็มๆครับด้านของฟ้าสีทอง
ต้องประคองตัวแล้วนะครับฟ้าคะแนนออกมาเป็นเอกฉันท์ครับ
By unanimous decision, Red Corner!
ฟ้าสีทองสิทธิ์ซ้ออึ่งครับวันนี้เอาชนะคะแนนมิเรียมซาบอตจากอิตาลีไปได้